สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราได้รถราคาเบาๆมาอีกแล้วนะคะ ราคาเงินผ่อนด้วยค่ะ ไม่เช็คเครดิตนะคะ ไม่เช็คไม่ค้ำออกคนเดียวได้เลยนะคะ สำหรับรถคันนี้เลยนะคะ เรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวพอฟังรายละเอียดเกี่ยวกับรถเสร็จแล้ว เราค่อยไปฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการผ่อนรถคันนี้กันนะคะ เจ้าของใจดีมากๆเลยนะคะ ให้ผ่อนได้ นิสสันซันนี่นีโอนะคะ เครื่องดีค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงเพราะภายในสะอาดนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อ่า ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับรถไปแล้วนะคะ ดูรูปรถประกอบไปพลางๆนะคะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับ การดาวน์การผ่อนกันนะคะ ผ่อนราคาเบาๆค่ะทุกคน ดาวเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ส่งเพียงเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่สิบแปด งวดนะคะ รถสวยไหมคะทุกคน เกียร์ออโต้ช่องแอร์ตัดลายไม้ด้วยนะคะ มีลายไม้ตัดหน่อยๆเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังช่วยให้เราได้ทำความสะอาดได้อย่างง่ายนะคะ นิสสันนีโอนะคะ คันนี้ ดาวน้อยนะคะ ดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถปี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะนัดดูรถหรือว่าคุณต้องการที่จะผ่อนรถก็สามารถสอบถามรายละเอียด กับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ไปดูรถก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวคันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ